สวัสดีครับวันนี้ครูต้าก็มารีวิวเกียร์ออโต้นะครับของยี่ห้อโปรตอนนะครับผม สำหรับพวงมาลัยก็มีชุด control ข้างหน้าด้วยนะครับรับโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ ก็เหมือนเหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรมากมายไม่มีอะไรซับซ้อนเครื่องเสียงก็เฉพาะรุ่นนะครับ แต่ก็ไม่ซับซ้อนนะครับยังเป็น ปรับด้วยระบบ ทั่วไปอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นเกียร์ที่ไม่ใช่เกียร์ตรงเหมือนรุ่นอื่นๆเขานะครับ เกียร์นี้จะโยกเล่นมั่วไม่ได้นะครับ ในขณะที่รถไม่สตาร์ทมันจะไม่สามารถที่จะมาเข้าเกียร์ได้นะครับเนี่ย มันจะติดค้างอยู่มันจะไม่มีตัวปลดล็อกใดๆทั้งนั้นนะครับรุ่นนี้นะครับก็เป็นแค่หัวเกียร์ธรรมดาทั่วๆไป นะครับ เวลาใช้งานก็เหยียบเบรกปุ๊บเลื่อนตำแหน่งตามล็อกนะครับ เลื่อนตำแหน่งตามล็อกของมัน ล็อกมันอยู่ตรงไหนก็เลื่อนนี่นะครับมันจะเป็นตามรูปรูปแบบของมันอยู่แล้วนะครับ R อยู่ตรงไหน N อยู่ตรงไหน D ตรงไหนนะครับ มีสามมีสองมี L ด้วยนะครับรุ่นนี้ก็ใช้กันเต็มที่นะครับ สำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐานในการขับรถนะครับก็แนะนำให้ไปดูคลิปวิดีโอ อื่นๆนะครับจะได้เข้าใจวิธีการขับนะครับคนที่ดูอย่างเดียวก็ ก็ก็ดูไปเยอะๆนะครับจะได้ เป็น แนวทางจะไป ใช้นะครับ ขับนะครับแต่ว่าแนะนำว่าอย่าไปหัดเองนะครับมันอันตรายนะครับผม เวลาพลาดมามันไม่คุ้มนะครับเสียเงินเรียน สองสามพันเองนะครับผม ถ้าไปหัดเองอาจจะมีพลาดหรืออะไรอย่างนี้นะครับประสบการณ์ไม่มีนะครับงานเข้าได้นะครับ ก็ขอบคุณมากที่ตามรับชมครูต้านะครับถ้าสนใจเรียนนะครับก็ติดต่อเข้ามาที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับผม ไลน์ทั้งโทรนะครับเบอร์เดียวกันเลยรับสอนนะครับทั่วประเทศไทย นะครับถึงประตูหน้าบ้านมีเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับ ไปสอนจริงหรือเปล่านะครับมันอยู่ที่ท่านนะครับมันไม่ได้อยู่ที่ผมนะครับผมไปแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่า ท่านก็ลวงคำนวณคำคำนวณค่าต่างๆนะครับ ค่าค่าใช้จ่ายต่างๆด้วยนะครับก็จะได้ไปสอนได้ไหมนะครับ รับได้ก็ไปสอนได้นะครับผมขอบคุณมากๆที่ตามรับชมนะครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผมด้านขวามือโลโก้สีแดงๆนะครับผม เนี่ยครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับกดได้เลยนะครับโผล่มาตอนไหนรีบๆกดตรงนั้นนะครับ สวัสดีครับ